อืม นี่แมว อ่ะ อย่าไปสนใจเลยเรามาคุยกันดีกว่า วันนี้เราก็ถ่ายมั่วๆไป <coughs> ไม่อยากให้เขาเห็นหน้าเรา ก็อยากจะด่าคนเท่านั้นเองนะครับ เออ เอาคิดยังไงกับจราจรใหม่ที่แบบว่าออกกฎหมายใหม่นะครับ จาก เออ ปรับพันหนึ่ง ไอสัตว์ไม่พอ จะเอาให้มันชิบหายกันเลยใช่ไหม จากพันเป็นสี่พัน หรือจากเท่าไหร่เท่าไหร่สุดท้าย ไอ้เหี้ยแม่ง กูยกบ้านให้มึงไปเลยไหม กูรู้ไหมว่าไอ้กฎหมายใหม่ที่มันเพิ่มราคา ทำไม ก็เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย ตำรวจเนี่ย มันกินมันโกงมันแดก กินกินแดกแดกกินกินแดกแดก แล้วยังไงต่อรู้ไหม สุดท้ายก็ตอนนี้เนี่ย <coughs> ประยุทธ์ก็ครบแปดปีไปแล้ว ศาลก็สั่ง เอ่อ ให้พักงานแล้วก็ลุงป้อมก็ขึ้นมารักษาการแทนนะครับ ประยุทธ์ก็ไปอยู่ไป อ่า กลาโหม ไปอยู่กลาโหม ตอนนี้เห็นบอกว่าคืนรถแล้ว ไอ้เบนซ์ทะเบียน เบนซ์ทะเบียนยี่สิบเก้าคืนมาแล้วมั้ง เออ ก็ไม่รู้อ่ะ มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องค่าปรับแพงหรือเปล่า ค่าปรับแพงขึ้น อัพให้มันแพงขึ้น แพงทุกอย่างนะครับ อาหารแมวจากหกสองเป็นหกสี่นะ แฟนต้ายี่จากยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแพง ยี่สิบเก้ามันแพงไม่พอใช่ไหมอ่ะโน่นไปโน่นไปสามเอ็ดเลยนะ เดี๋ยวนี้ซื้อไปซื้อมาเฮียแบงค์ร้อยเอาไม่อยู่ เพิ่มอีกเก้าบาทอะไรเงี้ย ก็เป็นหนึ่งศูนย์เก้าไปโน่นเลย รถไฟเชียงใหม่ชั้นสามเลยหนึ่งศูนย์เก้า ขบวนหนึ่งศูนย์เก้าไปเลยนะ ไอ้นี่ไอ้ค่าปรับเนี่ยนะครับ ไอ้ค่าปรับเนี่ยจากพันเป็นสี่พันมันคือเหมือนโลภโลภกันเนี่ย มันก็อาจจะเป็น ก็ใช่อะมันกินกินแดกแดกกินกินแดกแดกแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ช่วงนี้ก็มีคนมาขับไล่ประยุทธ์กันเยอะๆกันเยอะมากขึ้นก็เลย เออทำยังไงครับนี่แมวงงแล้วไอ้นี่มันพูดอะไรนะ เอาให้ดูหน้าแมวไปก่อน อ่า ให้ดูหน้าแมวไปเรื่อยๆนะ เออ <coughs> แล้วทีนี้เนี่ย เขาก็เลยทำยังไงครับ กลัวไม่มีตังค์ซื้อก็วิวโป้งโป้งโป้ง ก็ค่าปรับพวกนี้แหละ ค่าปรับเอ่ยภาษีประชาชนเอ่ยค่าปรับที่ปรับ ข้อหาส้นตีนอะไรของมันนะนะ เรามาซื้ออาวุธ ซื้อกระสุนปืน กระสุนยางนะครับ ซื้อแก๊สน้ำตา นะมายิงประชาชนเผลอๆไม่ ถ้าตังเหลือก็เดี๋ยวอาจจะเอาไปดาวเรือดำน้ำต่อนะ เออ เป็นสมทบเป็นปีหกหกต่อไปนะครับ